สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับ Pick a Deck Pick a Card ของแม่หมออีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BB Honey Witch นะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำหัวข้อ ใครที่กำลังนึกถึงคุณอยู่ ใครที่เขากำลังนึกถึงคุณอยู่นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 กองเหมือนเคยเลยนะ เลือกกองที่ดึงดูดที่สุดแล้วไปดูคำทำนายกันเลย มาค่ะชาวกลุ่มที่1นะคะ คนที่เลือกกลุ่มนี้ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่า ลัคนาราศีไม่ตัวคุณก็ตัวเขาเนี่ยอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างนะ วันนี้ก็คือฝนตก <laughs> ไหนขอดูหน่อยว่าลัคนาราศีไม่ตัวคุณก็ตัวเขาเนี่ยอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้าง <coughs> สิงห์นะคะ ตุล พฤษภแล้วก็กรกฎนะ กลุ่มนี้อาจจะเป็นของตัวคุณหรือตัวเขานะคะ มีลัคนาราศีสิงห์ ตุล พฤษภแล้วก็กรกฎนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่าสถานการณ์ตัว คุณเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไร เอ๊ะไม่ใช่สิ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ เลขที่เกี่ยวข้องนะคะ มีเลข8เลข8แล้วก็เลข11เลข11แล้วก็เลข5นะ5แล้วก็เลข7นะ เลขที่บอกไปเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวคุณหรือไม่ก็ตัวเขาก็ได้นะ อาจจะเป็นวันเกิดหรือเลขเดือนเกิดนะคะ โอเค มา ดูกันต่อเลยว่า <coughs> สถานการณ์ตัวคุณในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร สถานการณ์ตัวคุณในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร Five of Cups โอ้ <coughs> Energy กลุ่มนี้นะ ส่วนใหญ่อาจจะเป็นแบบนี้อยู่ มี5ถ้วย8ดาบ10ไม้ Queen ถ้วย คุณกำลังเป็นกังวลอยู่กับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ <coughs> มันอาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้นะ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย คุณอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ในปัจจุบันนี้นะ อาจจะเป็นเรื่องความรักหรือไม่ก็เรื่องของการงาน แต่ที่แน่ๆเนี่ยคุณค่อนข้างเป็นกังวลกับมัน บางคนเป็นเรื่องการเงิน บางคนเป็นเรื่องความรักนะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ หรือบางคนเนี่ยช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณอ่อนไหว อยู่คนเดียวแล้วก็ ชอบนึกถึงอดีตนึกถึงเรื่องเก่าๆที่มัน ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้แล้วอะนะ กลุ่มนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวดูกันต่อเลยว่า <coughs> เดี๋ยวดูกันต่อเลย ว่า energy ของคนที่นึกถึงคุณน่ะ เขาเป็นใคร energy ของคนที่เขานึกถึงคุณน่ะเป็นแบบไหนยังไงขอดูหน่อยนะ มาค่ะ หญิงเหรอ New Life โอเค บางคนเนี่ยเป็น energy ของคนที่แบบอยู่ดีๆก็เงียบไปเลย อยู่ดีๆก็เงียบไปเลยนะ บางคนเนี่ยเงียบไปแล้วอยู่ดีๆคุณอาจจะไปรู้ข่าวว่าเขาไปมีแฟนใหม่หรือเขา ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะโดยที่ไม่มีการได้เคลียร์ไม่มีการได้พูดคุยไม่มีการได้บอกลาอะไรกันเลยนะบางคนอ่ะคนที่นึกถึงคุณอยู่นะปัจจุบันเนี้ย คุณกับเขาต่างคนต่างแยกไปมีชีวิตใหม่แล้วแน่นอนแหละ บางคนเขาไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองบางคนเขาไป มีความสัมพันธ์ใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆนะ หรือมันอาจจะเป็น energy ตัวคุณก็ได้ที่คุณอะ ถอยห่างจากเขาได้แล้ว เป็นคนที่เขายัง นึกถึงคุณอยู่ในปัจจุบันนี้นะ เดี๋ยวดูกันต่อเลยว่า ยิปซีมีอะไรจะบอก ใครเอ่ยที่กำลังนึกถึงคุณ ใครเอ่ยที่กำลังนึกถึงคุณคะชาวกองที่หนึ่ง คลิปนี้น่าจะไปเร็วๆมั้ง8ดาบ Chariot 8ดาบ Chariot Two of Cups Magician เคยคุยกันมาแล้วแน่ๆแหละ เคยคุยเคยจีบ The Strength Three of Cups โอ้ ถ้ามาในตำแหน่งนี้เนี่ยแสดงว่าคนที่นึกถึงคุณอยู่เนี่ยเป็นคนที่อาจจะมีแฟนแล้วนะคะ เขาอาจจะมีแฟนแล้วมีอย่างที่บอกไปคือเขาอาจจะไปมีแฟนใหม่แล้วไปมีความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ มันชัดเจนแล้วมั่นคงแล้วอะไรเงี้ยบางคนอ่ะคืออยู่ดีๆเขาก็ไปเปิดตัวกับคนใหม่เลย นะคนนี้แหละที่เขานึกถึงคุณ เป็น energy ของคนที่ เขามีแฟนแล้ว นะคะ มันเป็นที่สองกรณีนะคือคนที่นึกถึงคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มีแฟนแล้วจริงๆและที่เขานึกถึงคุณเนี่ย เพราะว่าเขายังอยากจะกลับมาหาคุณอยู่อยากจะกลับมาติดต่อกับคุณอยู่ทั้งๆที่ตัวเขาอะ ปัจจุบันนี้อาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้วนะ มีแฟนใหม่ไปแล้วแต่ยังอยากจะกลับมาทักทายอยากจะกลับมาพูดคุย ที่แน่ๆในความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีแค่คุณและเขาแค่สองคนแน่นอนนะกับอีกกรณีนึงเนี่ยถ้าคุณมีแฟนแล้วเนี่ย คนที่เขานึกถึงคุณเนี่ยเป็นคนที่เคยคุยกับคุณมาก่อนก่อนที่คุณจะมาคบกับแฟนคนปัจจุบัน เขานึกถึงคุณอยู่แล้วเขายังสนใจชีวิตคุณอยู่ เขาเห็นว่าคุณมีแฟนแหละแต่เขา อาจจะแอบเห็นว่าบางทีคุณก็อาจจะทำตัวเหมือนโสดหรือเปล่า ทำตัวเหมือน ไม่มีใครหรือบางทีแบบประชดแฟนว่าโสดอะไรประมาณเนี้ย เหมือนเขาก็แอบมีความหวังนะว่าคุณจะยังสนใจเขาอยู่คุณจะยังแบบกลับมาคุยกับเขาอะไรเงี้ยคือเขายังมีความหวังอยู่ว่าคุณกับเขาจะสามารถกลับมาพูดคุยกันได้ นะ แต่ ประเด็นสำคัญเนี่ยคือแน่ๆแหละความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้มีแค่คุณและเขาแค่สองคนแน่นอนมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีแฟนแล้ว แล้วเขาก็ยังอยากกลับมาพูดคุยกับคุณอยู่ นะ energy ของกลุ่มนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวดูต่อเลยว่าคนที่นึกถึงคุณเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อไหม คนที่นึกถึงคุณเนี่ย เขาจะทำไงต่อ คนที่นึกถึงคุณน่ะ เขาจะทำยังไงต่อไปจะ reaction ยังไงไหมหรือไม่ทำ The Moon Death Six of Wands Four of Wands ขยายสิ อีกสัก3 9ไม้ 7ไม้ Four of Swords โอเค เท่าที่เห็นตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าเกิด อย่างที่บอกไปถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คิดว่า เขาก็ยังไม่เลิกกับแฟนเขาหรอก เขาก็น่าจะยังมีความสัมพันธ์นั้นอยู่แหละแล้วเขาก็ ยังนึกถึงคุณไปด้วย เท่าที่เห็นตรงเนี้ยคือเขาไม่ลืมคุณนะแต่ปัจจุบันนี้เขาก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว แล้วถามว่าเขาจะทำอะไรไหมคิดว่าบางคนอ่ะมันมีการบล็อกไปแล้วคุณอาจจะบล็อกเขา หรือไม่เขาก็อาจจะบล็อกคุณแล้วเอาบัญชีอื่นมาส่องอะไรเงี้ยเอาบัญชีอื่นมาดูก็ได้นะ หรือบล็อกไปแล้วแล้วก็แบบบางคนนะบล็อกไปแล้วแล้วก็ไม่กล้ามาดู ไม่กล้าเอาบัญชีอื่นมาดูด้วย คือมันมีหลาย energy มากตรงเนี้ย แต่ถามว่าเขาจะทำอะไรไหมคิดว่าเร็วๆเนี้ยน่าจะยัง ประมาณสักแบบ2 เดือนอะ คิดว่ายังไม่ทำอะไร เขาจะยังอยู่กับความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ นะ เท่าที่เห็นตรงนี้โอเคกลุ่มนี้ก็จะประมาณนี้นะคะถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วก็ถ้าอยากอ่าน Pick a Card อะไรเพิ่มเติมนะคะไปอ่านที่ IG แม่หมอได้นะรายละเอียดทุกๆอย่างเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะโอเคสำหรับนี้บ๊ายบาย มาค่ะชาวกลุ่มที่2นะคนที่เลือกเด็กนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าลัคนาราศีไม่ตัวคุณก็ตัวเขาเนี่ยอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างนะจ๊ะ ขอดูหน่อย ตุล พิจิกนะ กัน กรกฎ นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือไม่ก็ตัวเขาก็ได้นะเลขที่เกี่ยวข้องเนี่ย มีเลข11เลข13เลข9แล้วก็เลข7นะคะ สำหรับกลุ่มนี้นะอาจจะเป็นตัวคุณหรือไม่ก็ตัวเขาก็ได้นะ กลุ่มนี้โอเคมาดูสถานการณ์ตัวคุณก่อนเลยว่าสถานการณ์ตัวคุณในปัจจุบันนี้เป็นยังไง สถานการณ์ตัวคุณในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร นะ The Lovers Two of Pentacles Six of Cups Empress โอเคเดี๋ยวนะบางคนคุณอาจจะมีลูกแล้วหรือเปล่า บางคนคุณมีลูกแล้วนะบางคนอะที่มาดูกลุ่มเนี้ย คืออาจจะมีแฟนมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้วก็ได้แล้วก็บางคนก็มีลูกแล้วด้วย หรือถ้าบางคนไม่ได้อยู่ใน energy นี้เนี่ยกลุ่มเนี้ยน่าจะ ช่วงนี้คุณน่าจะค่อนข้างมีเสน่ห์ เป็นฟีลแบบดูแลตัวเองได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วไอ้ energy นี้ที่คุณเป็นเนี่ยมันช่วยดึงดูดทั้งคนใหม่ๆเข้ามาทั้งคนเก่าๆเข้ามาแต่ดูเหมือนคนเก่าๆเนี่ยจะอยากกลับมาหาคุณนะยิ่งถ้าคุณเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวแล้วเคยมีความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวมาแล้วอะ มันยิ่งดึงดูดคนเก่าๆช่วงนี้คนเก่าๆอยากกลับเข้ามาหาคุณนะบางคนกลับเข้ามาแล้วด้วย เท่าที่เห็นตรงนี้นะโอเคกลุ่มนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอ ดูต่อเลยว่า energy ของคนที่ นึกถึงคุณเนี่ยเขาเป็นใคร energy ของคนที่เขานึกถึงคุณนะเขาเป็นใคร No place like home นั่นไง <laughs> เป็นคนที่เคยแบบบางคนเคยอยู่ร่วมกัน เคยอยู่ที่เดียวกัน เคยอยู่คอนโดเดียวกัน อยู่บ้านเดียวกัน อยู่ห้องเดียวกัน นะ แต่ดูเหมือนโชคจะไม่ค่อยเข้าข้างเท่าไหร่ เป็นความสัมพันธ์ที่เคยมีกันและกันมาก่อน นะ น่าจะเป็นคนที่ ถ้าคุณมีแฟนแล้วนะ กรณีแรกเป็นแฟนของคุณ ช่วงนี้ที่เขานึกถึงคุณนะเพราะว่าคุณกับเขาอะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรืออาจจะอยู่ในพื้นที่เดียวกัน อยู่บ้านเดียวกัน อยู่ที่ทำงานเดียวกัน แต่ทีเนี้ยเหมือนไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยกัน นะ จะเป็นฟีลแบบต่างคนต่างอยู่มากกว่า เป็น แมวมา <laughs> เป็นลักษณะที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันอะกลุ่มแรกนะ กับกลุ่มที่สองเนี่ย ไม่ใช่ กับกรณีที่สองนะ เป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณมาแล้ว เคยอยู่ร่วมกับคุณมาแล้ว แล้ว ปัจจุบันนี้มันไม่มีแบบ ไม่มีโมเมนต์ ไม่มีช่วงเวลาดีๆให้กันแล้วอะ กลุ่มเนี้ย อย่างที่บอกไปนะ energy เมื่อกี้คือเหมือนมีคนเก่าๆอยากกลับมาหาคุณ กลุ่มเนี้ยจะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่า ไพ่ยิปซีจะบอกอะไรเกี่ยวกับคนที่เขานึกถึงคุณ มาต่อกันเลย ถามว่าคนที่นึกถึงคุณเนี่ยเขาเป็นใครคะ คนที่นึกถึงคุณเขาเป็นใครคะ Wheel of Fortune The High Priestess Ace of Pentacles Ten of Pentacles The Tower Queen of Pentacles เด็กถือเหรียญ เด็กถือถ้วย Two of Cups Four of Cups โอเค <coughs> ไหนดู Four of Cups สิ <coughs> บางคนปัจจุบันนี้คุณแทบไม่ยุ่ง แทบไม่คุยกับเขาเลยนะเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเคยแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่อย่างที่บอกไปคือ คนรักเก่าเนี่ยแหละ คิดว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นคนรักเก่า ที่เงียบๆกันไปแล้ว ที่เคยเป็นครอบครัวเดียวกัน เคยเป็น feel แบบญาติพี่น้องรวมตัวกัน พร้อมหน้าพร้อมตาในอดีตนะ แต่ปัจจุบันนี้มันไม่มีแบบนั้น energy คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งมาก คุณนิ่ง คุณเงียบ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วคุณเป็น energy ของคนที่แบบ คุณไม่ได้สนใจเขาอะ ปัจจุบันนี้คุณอาจจะเป็น feel แบบอยากอยู่คนเดียวมากกว่า นะ ถึงกลับมายังไงก็ไม่ตอบรับตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะคุยนะ อาจจะคุย แต่ มีพื้นที่ อาจจะคุยแต่ไม่ได้เปิดใจให้เต็มที่นะ อย่างที่บอกไปบางคนคุณอาจจะมีลูกแล้วก็ได้นะ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย เป็น energy ของคน เก่าๆ หรืออีกแบบนึงนะ เคยอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน คนที่นึกถึงคุณอาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งอะเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าๆ เป็นคนที่เคยอยู่ในพื้นที่เดียวกัน อยู่ในองค์กรเดียวกันมาก่อนนะ แล้วคุณอาจจะออกมาจากที่นั่น บางคนออกมาจากที่ทำงานเก่าๆอะไม่ค่อยสวย จบไม่ค่อยสวย เท่าที่เห็นตรงนี้ แล้วคนที่นั่นเขานึกถึงคุณนะ เหมือนเขานึกถึงวิธีการทำงานของคุณหรือ performance อะไรสักอย่างของคุณนี่แหละ ใช่ คุณอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ คือตอนคุณอยู่อะอาจจะแบ่งเบาภาระเขาได้เยอะ แต่ตอนคุณไม่อยู่เนี่ย ตอนคุณไม่อยู่เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาอยู่ไม่ได้นะ แต่เขา มีคุณมันก็ดีกว่าอยู่แล้วอะ ในความคิดของพวกเขาอะนะ โอเค กลุ่มนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่า แล้วเขาจะทำไงต่ออะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อ นะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อคะ อุ๊ย King of Cup King เหรียญอะ มาให้หมด King เหรียญ9ดาบ โอเค ถ้าเป็นกรณีคนรักเก่านะ คิดว่าคนรักเก่าอะอย่างที่บอกไป เขาน่าจะยังรักคุณอยู่ ยังอยากกลับมาหาคุณอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่า เขาหรือคุณน่ะ ที่ค่อนข้างมีกำแพง นะ ถามว่าเขาจะทำไงต่อไป เขายังพยายามติดต่อพูดคุยกับคุณอยู่นะ เท่าที่เห็น บางคนเขาอาจจะพยายามเดินทางมาหาคุณด้วยก็ได้ กลุ่มเนี้ย แต่เขาในความรู้สึกเขาว่าเขาไม่แน่ใจว่าคุณเนี่ยอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับเขาไหม เท่าที่เห็นตรงนี้เขามีความเป็นกังวลอยู่ว่า คุณจะอยากกลับมาหาเขาหรออะไรอย่างเงี้ย ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าๆเขาอยู่ในพื้นที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน ถามว่าเขาจะทำยังไง คิดว่าเขาถ้าเกิดเขามีโซเชียลคุณนะเขาก็จะยังจับตาดูคุณอยู่ยังติดตามชีวิตคุณอยู่นะว่าการงานคุณเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าการงานคุณดีเขาก็ยินดีด้วยอะไรเงี้ยบางคนนะ ที่เขาเคยทำงานร่วมกับคุณอะ ใช่คือเขายังนึกถึงคุณแหละอาจจะมีการติดต่อมาหาคุณบ้างแบบว่าบอกว่าคิดถึงอะไรเงี้ยอาจจะมี feel นั้น บางคนอาจจะได้รับข้อความประมาณนี้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะกลุ่มที่2นะถ้าเกิดชอบวิธีการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่าน Pick a Card อะไรเพิ่มเติมก็ไปอ่านใน IG แม่หมอได้นะคะรายละเอียดทุกๆอย่างเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปแล้วนะโอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะคะบ๊ายบาย มาค่ะกลุ่มที่3นะคะคนที่เลือกเด็กนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าลัคนาราศีไม่ตัวคุณก็ตัวเขานะอยู่ในลัคนาราศีอะไรกันบ้าง <coughs> ลัคนาราศีไม่ตัวคุณก็ตัวเขานะคะ อยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างขอดูหน่อย กรกฎ สิงห์ กุม พฤษภนะคะโอเคกลุ่มนี้นะอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ก็ของเขาก็ได้ ราศีที่เกี่ยวข้องนะ มีราศีกรกฎสิงห์ แล้วก็กุมพฤษภนะคะ มีเลข7นะเลข8เลข17แล้วก็ <coughs> เลข5นะคะโอเค ต่อไปขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ของตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไร สถานการณ์ของตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไรคะสำหรับกลุ่มที่3 King of Swords คุณกำลังจะเด็ดขาดกับเรื่องบางเรื่องหรือเปล่า Empress Page of Cups Ace of Swords โอเค กลุ่มนี้นะถามว่า สถานการณ์ตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไร อย่างที่บอกไปคือคุณอาจจะ ดิวอยู่กับคนที่ แสดงท่าทีที่เหมือนไม่ค่อยแคร์คุณเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือคนคุยก็แล้วแต่นะแล้วตัวคุณอ่ะ คุณค่อนข้างคาดหวังสถานะที่ชัดเจนนะ แต่คุณไม่ทราบว่า อีกคนนึงต้องการ จุดหมายปลายทางเดียวกับคุณหรือเปล่า คุณกำลังคิดคุณกำลังตัดสินใจว่า จะเอายังไงต่อดีนะแต่จุดสุดท้ายอะคุณจะตัดสินใจได้แล้ว ถ้าใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าคุณเลือกที่จะตัดคนคนนี้นะถ้าเกิดคนคนนี้เขาไม่ take action หรือไม่เคยพูดอะไรกับคุณที่มันตรงไปตรงมาหรือ ไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณอะไรอย่างเงี้ยบางทีการกระทำเขาชัดเจนแล้วแหละ แต่คุณกำลังแบบ แต่ลึกๆคุณยังมีเยื่อใยอยู่นะ กลุ่มนี้ก็จะประมาณนี้นะคะโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่า energy ของคนที่นึกถึงคุณเนี่ยเขาเป็นใคร energy ของคนที่เขานึกถึงคุณน่ะเขาเป็นใคร ดูหน่อย ผู้ชายเหรอ Here and now โอเค กรณีแรกคนที่นึกถึงคุณอยู่นะ ไม่ตัวคุณก็ตัวเขาอะกำลังตัดสินใจว่า จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ดีไหมปัจจุบันเนี้ยกำลังอยู่ระหว่างทางอยู่ระหว่างตรงกลางว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ นะ บางคนคุณมีประเด็นกับคนปัจจุบันเนี่ยแหละไม่ว่าจะสถานะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็ตามคุณกำลังคิด กำลังตัดสินใจ โอเคค่ะ energy ของคนที่นึกถึงคุณนะ น่าจะเป็นคนที่ กรณีแรกมีประเด็นกับคุณอยู่ ตัวคุณหรือตัวเขากำลังตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี นะ แต่ลักษณะการแบบ ลักษณะความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนยังไม่ได้พูดอะไรกันตรงๆยังไม่แน่ชัดว่าจะไปต่อไหมหรือไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่เป็น energy ของเป็น energy ของผู้ชายซะส่วนใหญ่นะกลุ่มเนี้ยเท่าที่เห็น แล้วก็อีกกรณีหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ เขายัง move on จากคุณไม่ได้นะกลุ่มเนี้ย เท่าที่เห็นตรงเนี้ยยัง move on ไม่ได้แต่เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะ move on ไหมหรือว่ายังไงเพราะว่าเขาน่าจะ วนเวียนกับคุณอะทางด้านความรู้สึกความคิดถึงอะมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วเขากำลังตัดสินใจว่าเขาจะไปข้างหน้ากับตัวเองดีไหมหรือว่าเขาจะยังจมปลักอยู่ตรงนี้ นะ เท่าที่เห็นตรงนี้แต่ปัจจุบันเนี้ยคุณกับเขาอะ ไม่ได้ เคลียร์ปัญหากัน นางกระโดดมาบ่อยมากโอ้ยโอเค Energy ก็จะประมาณนี้นะ เท่าที่เห็นตรงนี้ มันเป็นลักษณะของคนที่แบบลังเลอะลังเลว่าจะยังรักคุณต่อไหม หรือจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือจะไปข้างหน้ากับตัวเองดี Energy ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยว่า ไพ่ยิปซีเนี่ยมีอะไรจะบอกกับคุณ เกี่ยวกับคนที่เขานึกถึงคุณนะ โอเค มาต่อกัน มาดูกันต่อเลยว่าไพ่ยิปซีเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับตัวคนที่เขานึกถึงคุณ คนที่นึกถึงคุณเนี่ยเขาเป็นใครไหนดูหน่อย ให้ไพ่ยิปซีบอกเพิ่มเติมนะคะ คนที่นึกถึงคุณเนี่ยเขาเป็นใครอะ เนี่ยเห็นไหม มีการเดินออกมาจากกันแล้ว แน่นอนเลย อ่ะ เป็นคนที่ปัจจุบันเนี้ย ก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แต่หันหลังแล้วนะ <laughs> แต่หันหลังแล้วนะ โอเค Devil The Moon เป็น energy คนที่แบบว่า จริงๆก็ยังอยากคุยกับคุณอยู่ คุณก็ยังมีผลกับใจเขาอยู่ นะ ก็เลยแบบว่า ไม่แน่ใจ <coughs> ขอดู Justice หน่อยค่ะ โอ้ โอเค <coughs> กลุ่มนี้เหมือนที่ Oracle บอกไปเลย <coughs> เป็นคนที่เขากำลังคิดกำลังตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี แต่ตอนเนี้ยความสัมพันธ์มีการถอยหลัง มีการถอยห่างกันออกมาแล้วนะ บางคนเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่ค่อยได้พูดคุยกันแล้ว อาจจะเห็นกันอยู่บ้าง ส่องสตอรี่กันอยู่บ้าง เห็นโซเชียลกันอยู่ แต่เขากำลังจะตัดสินใจว่าเขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับคุณดี เท่าที่เห็นตรงนี้นะ แต่ ยังเห็นว่าเขาก็ยังตัดสินใจ เขาอาจจะตัดสินใจได้ แต่ทีเนี้ยทางด้านเรื่องความรู้สึกอารมณ์ของเขาว่าเขาตัดใจจากคุณไม่ได้ บางคนนะ เขาอยากตัดใจจากคุณแต่เขายังทำไม่ได้อะ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย แล้วบางคนอะท่าทีที่คุณแสดงออกไปอะคือคุณก็ชัดเจนว่าคุณก็ไม่ได้แคร์เขาแล้วเหมือนกัน คุณก็ ชัดเจนในตัวเองประมาณนึงว่าโอเค ถึงคุณจะเสียใจแต่คุณไม่ไปต่อแล้วแน่ๆนะ เท่าที่เห็นตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ อึดอัดนะ ไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีกลุ่มนี้มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างอึดอัด คืออยากตัดแต่ก็รู้สึกรัก รู้สึกว่าคนนี้ขาดไม่ได้ตัดไม่ได้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ บางคนน่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ยอมตัดสินใจสักทีอ่ะ คุณจะเป็นคนตัดสินใจเองด้วย แต่ในอนาคต ก็ เห็นว่ายัง ตัดกันไม่ขาดนะ ถ้าไม่ได้กลับมาพูดคุยกันอีกก็จะเป็นลักษณะที่ มันจะยังนึกถึงกันอยู่เรื่อยๆนึกถึงกันอยู่ตลอดแล้วมันเป็นความรู้สึกคิดถึงที่ ค่อนข้างรุนแรง นะกลุ่มนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยว่าแล้วเขาจะ take action ยังไงต่อไปอะ คนที่นึกถึงคุณคนนี้ เขาจะ take action ยังไงต่อไปเขาจะทำอะไรต่อไปเขาจะทำยังไงกับเรื่องนี้ต่อไปไหนดูหน่อย Seven of Pentacles Empress Magician Seven of Wands Nine of Pentacles Tower Three of Cups โอเค เดี๋ยวนะกรณีแรก เขาจะยังพยายามมีคุณเอาไว้ในชีวิตถึงแม้ว่า บางเรื่องมันจะ ไม่สามารถแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วก็ตาม เขาจะพยายามคีปคุณไว้ในชีวิตมีคุณเป็นเพื่อนมีคุณเป็นพี่น้องมีคุณเป็นแบบ เป็นคนรู้จักในชีวิตอะไรเงี้ยคือเขาพยายามจะมีคุณในชีวิตอะในสถานะไหนก็ได้ เขายังอยากมีคุณไว้ในชีวิตนะเท่าที่เห็นตรงเนี้ยกับอีกกรณีหนึ่งคือ ถ้าเป็นกรณีที่ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่คุณและเขาแค่สองคนเนี่ย เขาก็ยังพยายามจะมีคุณอยู่นะ แต่เขาก็ไม่ตัดอีกคนนึงแน่นอน เท่าที่เห็นตรงนี้แต่เขาจะพยายามมีคุณอยู่ ถึงแม้ว่า มันจะมีปัญหาหรือไปขัดแย้งกับใครก็แล้วแต่คือเขาไม่สนนะคือเขายังอยากจะมีคุณอยู่ในสถานะไหนก็ได้ เนี่ยกลุ่มเนี้ยก็จะประมาณนี้นะคะถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของแม่หมอนะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วถ้าเกิดอยากอ่าน pick a card อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ไปตามอ่านใน IG ของแม่หมอได้นะ รายละเอียดทุกๆอย่างเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปหมดแล้วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย